สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมชูประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ สิบเก้า เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบห้า ครับพบกับผมริวอัชรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับลดลงไป หกจุดห้าห้า จุดครับลบไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก จุดครับมูลค่าการซื้อขายครับ สามจุดเก้า หมื่นล้านบาทโดยจำนวนหุ้นที่ปรับลงครับมี สองร้อยหกสิบเก้า บริษัทหุ้นที่ปรับขึ้นมี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บริษัทครับโดยตลาดยังอยู่ในโหมดพักตัวลดความร้อนแรงและรอปัจจัยบวกใหม่โดยมี sector ที่ปรับลงกดดัชนีคือกลุ่มน้ำมันครับปตท.สผ.ปตท.กลุ่มโรงกลั่นและปิโตรไทยออยล์ปตท. จี ซี ไอ พี แอล กลุ่มอิเล็กเดลต้าแคลคอมส่วน sector ที่ปรับขึ้นครับคือกลุ่มค้าปลีกครับ ซี พี เอ็กซ์ Home Pro กลุ่มธนาคาร บี บี แอล เค แบงก์ ที ที บี กลุ่ม Finance สวัสดิ์ธานีและกลุ่มท่องเที่ยว Centel เอ ดับเบิลยู ซี เอ โอ ที ครับอันนี้มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้ครับตัวแรกครับเป็น บี ที เอส นะครับบวกไป สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยดักเก็งกำไรก่อนที่จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับมาตรการค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายในวันจันทร์ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้อย่างไรก็ตามครับนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเรามองบวกกับปัจจัยนี้ไม่มากครับเนื่องจากเงินอุดหนุนที่จะได้รับจากภาครัฐโดยเฉพาะค่าโดยสารส่วนเพิ่มของจำนวนผู้โดยสารที่สูงขึ้นจากค่าโดยสารที่ถูกลงจะต้องแบ่งกับกรมคมนาคมนะครับซึ่งอยู่ระหว่างเจรจาเดิมค่า บี ที เอส รับคนเดียวแต่ valuation ที่ค่อนข้างถูกจึงคงคำแนะนำซื้อเป้าหมาย หกจุดสี่เก้า บาทครับ ต่อมาครับสวัสดิ์นะครับบวกไป สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย Analyst Meeting โทนเป็นบวกโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายรถยึดลดลงใน คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า และมีการบันทึกกลับรายการด้อยค่ารถยึดเข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท คิว สาม ปี สองพันยี่สิบห้า แนวโน้มรถยึดลดลงต่อเนื่องมีโอกาสกลับรายการคล้าย คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นโยบายเงินปันผลเปลี่ยนเป็นเงินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะมี Dividend Yield นะครับ Payout นะครับปีนี้ไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับไทยออยล์ลบไป สี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดย Analyst Meeting Tone Slightly Negative นะครับโดยเฉพาะประเด็นของต้นทุนส่วนเพิ่มของโครงการ ซี เอฟ พี บริษัทยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้นะครับทำให้ประเด็นนี้ยังเป็น Overhang กดดันราคาหุ้นแนวโน้มค่าการกลั่นในครึ่งปีหลังครับมี upside จำกัดมองประเด็นคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียจะผลักดันให้ Crude Premium นะครับปรับขึ้นทั้งระบบกระทบค่าการกลั่นของผู้ประกอบการโรงกลั่นครับ สุดท้ายครับเอราวัณนะครับวันนี้ลบไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยมีประเด็นให้กังวลหลังบริษัทแจ้งตลาดระบุว่าได้ดำเนินการทางกฎหมายต่อศาลเพื่อเร่งรัดให้หน่วยงานรัฐปฏิบัติตามข้อผูกพันและกรอบเวลาที่กำหนดหลังการต่อสัญญาเช่ามีความล่าช้ากรณีนี้นะครับนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเรานะครับประเมินกรณีเลวร้ายคือไม่ได้ต่อสัญญาเช่าโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณจะกระทบต่อรายได้ของเอราวัณประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสุดประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ